เอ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  กลามานา ฮัจจาสากี กระดุกกระดุกกระดิกเอาไปผัดพริกก็อร่อยดีเฮ
กระดุกกระดุกกระดิกหน้าไปผัดพริกนะร้อยดีเฮ
สุราแปลว่าเรากินแล้วเมาแล้วเดินโซเซ
สุราแปลว่าเหล้ากินแล้วเมาแล้วเดินโซเซ
ฮัลเลวังกาออกพรรษาเย็นเฮ เห็นเสียงกรากระต่ายนำคณะชราชขบวนคดีเสนอลิเกเรื่องชายผ้าเหลือง
กระผมชื่อนายรังสี พ่อแม่ ผมไม่มี ผมเป็นลูกกำพร้า ผมอดทน สร้างตนสร้างตัว ปลูกผัก สวนครัวทั้งทำไรไถนา เวลานี้ ผมเป็นเศรษฐี เงินทองมากมี ร่ำรวยหนักหนา ชื่อเสียง ผมหอมกรุ่นพวกสาวสาวรุ่นรุ่นเขาสเนหา เขารักเงินของฉัน จึงยอมเป็นพันรยา เมื่อพ่อแม่ตายใหม่ๆข้าพเจ้ายากจนมากเพราะพ่อแม่ไม่มีสมบัติให้นอกจากพ่อได้สอนไว้ว่าให้มานะ ข้าพเจ้าก็มานะสร้างตัวตามคำพ่อใครดูถูกดูหมิ่นไว้อย่างไรจำใส่ใจไว้แม่นยำมีคนเดียวที่สงสารฉันคือแม่สาวน้อยอังสาบได้รักใคร่กันไม่มีวันลืมทุกๆเย็นเราเคยไปหาอังสาบนี่ก็เย็นแล้วต้องไปหาเหมือนเคยจะไปหาโฉมงามเอ่ยสามวัย ด้วยสมัครรักใคร เป็นหนักหนา สนทนาพาทีกันในเรื่องอันสำคัญการวิวาลงจากเรือนรีไปไม่รอช้า
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจ ให้งอยเงา ไม่มีคู่ปลอบเรา จะรักใคร เศร้าจิตนะคิดอนาถนะอยู่ในใจ ทำอย่างไร จึงจะได้ มีภรรยา เจ้าสิงอ่อนเจ็บใจเป็นยิ่งนักเราหลงรักอังกาบเจ้ากัลยา แต่กลัวลือมิได้รักใคร หาว่าเราเหลวไหลมิได้เข้าทาเห็นเป็นคนกินเหล้าเมาสุรากัลยาไม่คิดปราณี <laughs> น้อยนะอังกาบนะอังกาบ เสียแรงเราหลงรักใคร หลอนไม่รักเรากลับไปรักเจ้าหนุ่มรังสี แล้วว่าไอ้หนุ่มรังสีมันเป็นหนุ่มกว่ามันเป็นคนพูดจาอ่อนหวานแล้วก็ร่ำรวยกว่าเรา อันที่จริงเมื่อก่อนนี้พ่อแม่ของเราก็เป็นเศรษฐีเหมือนกันนะ พ่อแม่ของเจ้ารังสีซะอีกเป็นชาวนาที่ยากจน <laughs> แต่ว่า เมื่อพ่อแม่ของเราได้ตายลงไป เราไปคบเพื่อนสมเรเทเมาเสียเงินทองก็เลยหมดไปแต่ว่าทางเจ้ารังสีเนี่ยเขาฉลาดทำมาหากินเขาจึงได้ร่ำรวย อังกาบเห็นว่าเจ้ารังสีรวยก็เลยไปรักมันเจ็บใจนะแต่เฉพาะอังกาบเราจะทำอันตรายหล่อนไม่ได้ เรารักเท่ากับรักดวงใจของเราเราจะต้องฆ่าเจ้ารังสีซะก่อน ข้าขอสาบานต่อเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาว่าถ้าวันนี้ข้าตัดหัวเจ้ารังสีเส้นทุ่งนาไม่ได้ ข้าจะไม่ขออยู่ในเมืองอู่ทองนี้ต่อไปเป็นขาดด้วยความแค้นนะแน่นใจ แน่นใจเป็นนักนา จะไปฆ่าเจ้าหนุ่ม รังสี เออ มันจริงรักหักสวาทที่มาดมาย ต้องฆ่ามันเสียให้ตาย วายเป็นทีถ้าฆ่ามันไม่ได้แล้วไม่พออยู่ ให้อับอายอดสู้ ชาวถิ่นนี้ จึงกว่าดาบมารีบไปเอ๋ยไม่ช้าทีวันนี้ได้เห็น ฝีมือดัง